สวัสดีค่ะอยู่กับสมร
อ๋อ
ชาแนลพี่ป้าแตนก็มาแล้ว
ฝั่งนั้นก็เตาะแล้ว เอามาอีก เออไม้มันโค้ง
โอ้โห
ดูสิงานทำมาเด้งมาแล้วใครมีรายชื่อบ้าง
ไม่มีลายแบตหมดกำลังชาร์จแบตอยู่ นี่นะคะ ตุงก็ติดสวยแล้วนะคะแอดมินติดนะคะป้าแตนก็ยืน แบบบอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้นะคะ แอดมินก็ช่วยกันทำนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ
เลื่อนหาด้วยเลื่อนหา ถ้าเขี่ยนี่มันเหมือนเขี่ยทิ้ง แต่คำว่าเขี่ยนี่มันก็ไม่เหลือแล้วคือเขี่ยทิ้ง ใช้คำว่าเลื่อนหา เขี่ยทิ้งของเขาเองนะ
อืม อ๋อ น้อยกันจังล่ะ ถึงมันลง มันราคา น้อยเลยต้องจับมันมา เพราะมันเป็นน้ำไม้มันโยกแล้วมัน
เดี๋ยวจะพาไปดูเขากำลังพ่น อ่า บริวารพญานาค บริวารปู่ปาริจิตนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกำลังลงสีพื้นนะคะ ตอนนี้ลงสีพื้นแล้วน้องแพรวนะคะกำลังพ่นอยู่
ห่วงมากเลยนะต้นอันนี้นะ
เป็นอะไรหรอ
เพราะว่าปลูกใหม่ไง
นี่นะคะ น้องแพรวกำลังลงสีพื้นนะคะ เอฟ ซี ลงสีแล้วนะคะ ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะ ลงสีพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องแพรวลงแล้วนะคะ สีพื้นนะคะ น้องแพรวคะ น้องแพรว อันนี้เขาเรียกสีพื้นบ่ลูก ลงสีพื้นนะคะ เอฟ ซี น้องแพรวบอกแล้วนะคะ สีจริงสีอะไรลูก เครื่องดังน้องไม่ได้ยินนะคะ อันนี้ลงสีพื้นนะคะ เงาแฝบแล้วนะคะโอ้สวยงามมากขนาดสีพื้นนะคะนี่ สีพื้นยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ ถ้าสีจริงจะขนาดไหนนะคะ ลงสีพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะนี่ ลงสีพื้นแล้วค่ะ น้องแพรวกำลังทำอยู่นะคะ ทำแบบนี้ก็เริ่มเสร็จแล้วนะคะใส่ผ้าเขียว ผ้าสแลมแล้วอันนี้น้องแพรวก็ลงสีพื้นแล้วนะคะ บริวารนาคราชนะคะ บริวารปู่ลงสีแล้วนะคะลงสีพื้นแล้วค่ะ ต่อนะคะ ไปดูแอดมินกำลังทำตุงนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตุงสวยมากนะคะ ป้าแตนก็นั่งดูอยู่
มันแล้วเทื่อเดียวเทื่อแรกล่ะ
พูดละบอ
กำลังกำลังแล้วเลยเครื่องหลุม
ไปเพื่อบาทนี้ บอดอกพญาเสือโคร่งอะไรนี่ แต่มาปุ๊บดอกสีขาว ดอกสีขาวชมพู่
ส้มเขาต้นน้อยบ่
มันละเป็นคือต้นชีเล็กนี่นะมันเอาดอกมาก็เป็นคือ
โน่ เฮ้ย นี่ ถ้าตัวคอยนี่
จะยกไปไหนไปช่วยแบก
ไม่ไม่ใช่นะยาย
อายา
เอาอันนี้
ยา ไปอันไหน
นี่นี่มาหอดละสละสละบังบังบังบ้าโอ้ยเนาะ
ติดไข่กันแล้ว
ใช่กำลังลง
อ่ะยกยกให้เขาแกะหน่อย แล้วก็มันจะมีสองมีสองคนอุ้ม อุ้มนั่นแล้วก็คนแบก เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เออเดี๋ยวให้เขาแกะก่อนเราอุ้มไว้
ไปแกะพูดไหม
เราก็อุ้ม
แล้วมันจะลากดิน
ไป
ต้องต้องถือด้วยหรือเปล่า
ตั้งตั้งเสาขึ้นไปเลยไม่งั้นมันลาก
ยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ไม่ไม่หมายถึงยกเสาให้มันสูงไปเลยเอาตีนเสาลง
เออเออ
ขึ้นเอาขึ้น โอ้ยแกะไม่หมดเลย
มันลากดิน
โอ้
โอ้ย
เขาแกะหมดหรือยังอ่ะโอ้ย
เดี๋ยวมาอีกหน่อยนึง
เอามาทางนี้เนี่ย
แกะเสร็จแล้ว
ไกลปะ
ตรงที่โอ้โอ้ยืนรออยู่นู่น
มันหนักนะลุงจิม
ลุงจิม
เอาเอาเอา
ไปทางไหนล่ะ
โอ้
ไปข้างบน
เจ้าด้วยน่ะ
มันเอาค้อนไปละประตู
เออเอา
ไปข้างหน้าเลย ไปตรงหัวใจน่ะ
มีคนไทยข่อยบ่นี่
นี่คอยทายอยู่
ไทยไทยจะทำหน้าปกได้ไหมอ่ะ
ได้ ปกหน้าปกหลังได้เลย จะเอาตอนค่อยล้มไหม
ไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวค่อยจัดให้
ไม่เอา โอ้มารับพ่อหน่อย โอ้ย
หมุนจันบักคางอยู่
อืม
ทันเหมือนกัน
งามแบบนี้แบบนี้งามเนาะ
สี
ตรงปะ
ฮะ
ตรงหรือยัง
ตรงเอาเอาอันนั้นไปไว้ข้างหน้าใช่ไหม
อยู่ไปทางถนนไงอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ทางซ้ายมือ
เบนไปดูทางโน้นหน่อย
หาพี่อ้อ
ทางตรงดูทางตรงนี้
อยู่อีกนิดนึงเออไปทางไหนเออ
พี่อ้อไปหาปลาจิ้มหน่อยหน่อยนึง
เห็นไหม
อยู่ไปถนนอีกนะ มันกลับมาอีกแล้วเออ
เซ็ตลายตาขนาดทีนี้
หืม
เซ็ต
ลายตาบอก
ใช่
โอ้ สวยงามมากเลยนะคะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวย่าจะไปถ่ายข้างล่างขึ้นมาหาองค์ปู่
ข้ามข้ามขึ้นย่า เอาใครก็ไม่ถ่ายฝากิน
ถ่ายอยู่ลูกชายเพิ่นก็ถ่ายอยู่
ไปตั้งอยู่คนเดี๋ยวพาไปตั้งไหนเดี๋ยวไปต่อเอง
นี่นะคะ เอฟ ซี ก็ขึ้นอีกแล้วสองต้นนะคะ ถ่ายไปหาองค์ปู่
เอาข้างขวางข้างขวาง
โอ้ยไอ้ยายยายสมอนถ่ายอยู่เอายาย มาถ่ายใกล้หน่อยยาย
ฮะซูมแล้วค่ะ โอ้
ให้ช็อตเด็ดยาย
ฮะ
เดี๋ยวให้ช็อตเด็ด
ช็อตเด็ดเหรอ โอ้ยให้ช็อตเด็ดเหรอวะสัน
เอายาย
ฮะ
ช็อตเด็ดยายโอ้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 
โอ้ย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 
โอ้ยเสียดายไม่ได้ถ่าย
คือบ่ถ่าย
เอ้าไม่
ไม่ได้ถ่ายเลย
ไม่ได้ถ่ายไปเอาไหม
ไป
ลุงเจี๊ยบเอาใหม่แล้วหนูไม่ได้ถ่ายเลย
ไปไปเอาใหม่เอาใหม่
เอาเดี๋ยวเอาใหม่อีกอยู่
เอาใหม่เอาใหม่
แล้ว
เอาใหม่
คอยวิ่งแล้ว
ไม่วิ่งไม่วิ่งเอาใหม่เอาใหม่เอาเอาเลยรอแล้วลงมา เอา ค่อยกำลังเอาพานเมฆอยู่ไปสู่มาเจ้านี่
เป็นสัญลักษณ์ของคนไทย
ใช่บอกคุณจิมว่าอะไรเมื่อกี้
เมื่อกี้
แสดงไปแสดงมาได้ไปนอน
แสดงกิ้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 งตกลงไป
เป็นห่วงแก
สร้างภาพ
มันไม่เหมือนวัยรุ่นท
ไม่ใช่ เสือบอกว่าทำไมไปทำช่องสามสิบวิวนี่ช่องแสนวิวไม่มาท
โอ้ย ช่องสามสิบวิวก็เฮ็ดได้ดอก
ค่อยเกิดอุบัติเหตุเนาะ
ำแล้วเจ้าเฮ็ดแสด
ตรงอยู่บ่นี่เอาเบิ่งว่าตรงอยู่บ่
เขาไม่อยากให้เข้าช่องยายสมอนหรอวะซานกลัวยายสมอนไม่มีคนดู
โอ้ยางไปหอดกกอกแล้วเหลียวมา
แน่ใจ หมุนตรงยัง
ยายสมอน
จ้า
หมุนตรงยัง
กล้องเจ้าเล่งหรอบ่ยาย
เล่งแล้วถ่ายแล้วกิ้งสิกิ้งตีตลบเจ้า
พี่รอมช่วยดูหน่อยพี่รอม
ดูหน่อยดูให้หน่อย
อีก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 
ไปนี่
หมุนมาอีก หมุนมาทางนี้สิทางยายน่ะ
เอา
คำว่าทางนี้นะเขาจะรู้ไหม
เอามาทางนี้ เอาปลายมานะ
เอาเจ้าสีเสื้อไผ่
โอเค โอเค แบบนั้นแหละ
โอเคสวย
ได้แล้วเห็นไหม
ถ้าจะให้ดีนะต้องไปดูตรงกลางถนนครับผม
ฮะ
ยายสมอนไปดูกลางถนน
หมอไปดู
ให้ยายไปดูไก่เถอะล่ะ โอ้ย บอกว่าส่องข่อยก้นบางหน่อย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับฝากดู
ขอบคุณนะคะ อยู่กับช่องสมร ชาแนลนะคะ ช่องแสนวิวกับช่องหนึ่งร้อยนะคะ
นะตอนจบคลิป
ฮะ
อ่ะค่อยพูดพูดในคลิปแล้วนะลูกจิม
เออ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 
ดูนะเดี๋ยวจะดูเจ็บจริงๆนะลูก
ได้ไหมภาพน่ะ
ได้
อ้าวนี่นะฮะลงทุนมากเลย
ลงทุนมหาศาลเลยนะ
เสือบอกเป็น
ลงเพราะ
จิมโดนลง
ลงบอกว่า
คลิปหน้านะ
ทำช่องให้สมร ชาแนลเลยนะคะนั่น
โอ้ย
ลงทุนให้ช่องยายเลย
โอ้สีนี้สวยอะสีทองขาว โอ้โดนแสงยิ่งระยิบระยับเลย
ตรงโน้นสีน้ำเงิน
ทองส้ม
ได้ไหมยาย
ดองไงทองขาว
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ชัดไหม
ชัดค่ะ
ชัดเนาะ
ชัดค่ะ
เออแล้วลงเมื่อไหร่ยายอีกสามวันบ่
<laughs> ลงเดี๋ยวนี้แหละค่ะ แต่มันตอนนี้ได้สี่นาทีเอง ลงเท่าไหร่ก็เหมือนเดิมเสือบอก โอ้ยไม่ให้กำลังใจยายเลย แทนที่จะบอกว่าเออช่องยายสมอนเดี๋ยวเผื่อมีคนดูสักพันหนึ่งกับบวาเนี่ยเนาะโอ้ยเบิ่งอย่างยี่สิบสามสิบพันว่า ให้กำลังใจกันหน่อยก็ไม่ได้ กวด ฮะ ให้กำลังใจคอยแน่เนาะพี่ละวันเนาะ พี่ละวันนี่เห็นไหมช่องเขาปังปังได้ เอฟ ซี ช่องเขามีแต่หลักหมื่น
โอ้โหพูดจนเวอร์ไปเรื่อยเลย
อ่า มีแต่หลักหมื่นนะเอฟ ซี ดูช่องยายสิหลักห้าสิบสามสิบตื่นมาก็สามสิบวิวสี่สิบวิวยายก็กลุ้มใจเหมือนกันนะ สามวันผ่านมาตื่นมาก็ยังสี่สิบคนดูอยู่ คนเจ็ดหมื่นไม่รู้อยู่ไหน ยายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะช่องไม่อาจารย์ดูให้ยายแล้วเขาบอกว่าช่องยายโดนปิดกัน ดูปิดสนิทเลยเขาบอกปิดไม่ได้ปิดยายปิดสนิทเลยเขาว่าก็ดูให้แล้วเมื่อวานนี้ นอกจาก
ก็ปิดเพราะว่าไม่ได้มีคนดูกันเลยปิดไง
ใช่ค่ะ นอกจากคลิปนี้เราจะปังห้าหมื่นอย่างเงี้ยถึงจะมีคนดู
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
มันถึงจะเปิดการมองเห็นอีกครั้งนะคะถ้ามีคนห้าหมื่นมาดูคลิปให้ยายนะคะ เอ่อองค์ปู่คะ ถ้าคลิปนี้นะคะได้ห้าหมื่นวิวพรุ่งนี้ลูกจะตื่นมาล้ำเลยนะคะ พรุ่งนี้ลูกจะตื่นมาล้ำให้ปู่เลย
ปู่ปู่บอกว่าถ้าเกิดยายสมรทำปู่บอกเขาไม่ให้เลย
อ๋อเอ่อปู่ก็ให้ เอฟ ซี ทั่วโลกมองเห็นคลิปยายด้วยนะปู่เผื่อยายจะได้อ่า ห้าหมื่นวิวมันก็จะเปิดการมองเห็นนะคะ
โอ้โห ห้าหมื่นวิวเลย
ตอนนี้มันปิดการมองเห็นนะคะ
ช่องใหญ่เขายังไม่ได้เลยพี่หมอโน่นเดินไปโน่นโน่น
ฮะ ก็
ช่องใหญ่
<laughs>
<laughs> พี่หมอจะเอาห้าหมื่นวิวว่าวิว ใช่
ค่ะ
<laughs> ทำไมองค์ปู่ลำบากใจ
นี่นะคะ เอฟ ซี มานะคะกับป้าแตนนะคะ เอฟ ซี มานะคะ ว้าวสุดยอดเลย